สองก็ได้
อุ้ยมาแล้วบ่ายๆเนาะ มากับ แอดมินแอดมินมาอีกแล้วเพิ่นมาซื้อของที่ปั๊มเนาะก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเนาะก็เลยมาทักทายคุยกันเกิดสบายๆช่วงเย็นๆ กับลุงป๋อง ใครที่อยู่ที่ไหนก็รายงานตัวเข้ามานะคะ ตอนนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
รู้ว่าเลขไหน
ให้ด้วยยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ช่องเจ้าทรัพย์เป็นกำลังใจให้
คุยทักทาย
ช่องเล็กๆหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือต้องการยอดไลค์และก็กดแชร์และก็ช่องติดตามนะคะ วันนี้เราก็มาที่นี่มาหาลุงป๋อง ใครอยู่ที่ไหนก็เข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปแล้ว
ทำกันไปเรื่อยๆ
นั่นไงพี่ประวัติมาแล้ว นี่นะคะ
สักครู่ครับสักครู่สักครู่ไม่มีอะไรครับ
สั่งกันหรือยังคะลอตเตอรี่สั่งกันหรือยัง ถ้ายังไม่สั่งเนาะรีบแอดเข้ามานะคะ แนบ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 
ได้หลายบอเขาแอบคุณว่าเอ้าได้ยินเนาะ ได้อยู่ประมาณ
นี่นะคะ
ถ้าอันนี้ก็ได้ประมาณสักยี่สิบ
นี่นี่ นี่รางวัลสิบล้านนะคะ
ยี่สิบถุง
ล้าน
ยี่สิบถุงปุ๋ย
ล้าน
นะครับไม่เยอะได้ยี่สิบยี่สิบถุงปุ๋ย
สู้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 
อันนี้ได้ยี่สิบถุงปุ๋ย หลายคนก็อาจจะเคร่งเครียดได้เลขไหนอ้ายเอ้าเมื่อกี้ไงให้ไปดูแล้วนะเลขที่หายไปครับ
พี่ประวัติมาแล้ว นี่ไง
ก็จะมี
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ดูดีดูมือผมนะดูมือ
มาแล้วนะคะ ชุดสองใบชุดสองใบ
ดูมือผมนะครับ
ใครต้องการเลขอะไร
โอ้ ทำไมครับ มีนี่ มีนี่ แล้วก็มีนี่
เห็นไหมคะ เลขไหนสวยๆ
อันนี้ในส่วนตัวของแอดเองนะที่ว่าได้เลขที่หายไป
ตอนนี้ เลขที่หายไปก็เยอะแล้วเนาะ
เราไปตามหามาก็เห็นเขาบอกว่า ขายดีนักขายดีหนาในส่วนของตัวเลขก็
ใครที่สั่งลุงป๋องก็เร่งส่งให้แล้ว
ก็ขายดีนักขายดีหนาคือห้าเจ็ดแปดใช่เขาบอกว่าเจ็ดแปด ห้าเจ็ด
อยู่ที่ไหนกันบ้างเจ็ด
แปด เจ็ดแปดแปดเจ็ดอยู่อ่ะใช่รู้สึกว่า จะขายดีขายดีมากแม้กระทั่งในส่วนของลุงป๋องเองก็ หมดไปแล้วหมดไปแล้วเลขตัวนี้หมดไปแล้ว
วางก่อน ฝากวางก่อนฝากวางก่อน
ครับในส่วนตัวนี้ก็หมดไปแล้วนะ ในส่วนตัวเนี้ยไปแล้ว อืม
ลาสักครู่เด้อ สูบยาก่อนเมื่อย
อืม เนี่ยฮะ
วันนี้ลุงป๋องพักผ่อนอยู่
มาจากไหนครับแอดก็ วันนี้ ก็วันนี้เดินทางรู้สึกว่าจะไปหลายที่ ก็จะมีในส่วนของทางสุรินทร์ ไปในเมืองนะครับแล้วก็วนไปทาง
วันนี้ก็
ทางแถบทางร้อยเอ็ดแล้วก็มาทาง
สุดท้าย วันสุดท้ายใช่ไหมงานศาลเจ้า
อืม
วันนี้วันสุดท้ายเนาะ
วันนี้ผมได้ยินข่าวว่าลุงป๋องไปทำบุญมานะ
ไปไหน
อ่า ทำบุญให้กับ
แม่แม่แม่
ญาติ อ๋อแม่เลย
แม่เสียสี่ปีที่แล้ว
เหมือน แม่เสียสี่ปีที่แล้ว
วันที่ยี่สิบเอ็ด
เนี่ยผมผมก็เลยได้เห็นเห็นบอกว่าลุงป๋องไปทำบุญอ่าทำบุญ
อ๋อแม่เสียสี่ปีที่แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็วันนี้ด้วย
สังฆทานเนาะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่ที่ได้ล่วงลับไปประมาณ
วันนี้ด้วย
ทั้ง
สี่ปีที่แล้ว
ทั้งพ่อด้วยทั้งหลานด้วยทั้ง
ทั้งแม่
อ๋อทำรวมเลย
รวมเลย
รวมญาติ
รวมญาติก็เหมือน
แต่แม่แม่แม่วันนี้อะไรยี่สิบเอ็ดเลย
ถ้าพูดง่ายๆก็คือร้อยวันไหมคล้ายๆกัน
โอ้หลายปีแล้วก็ก็ทำทำตามนิสัยคนไทยอ่ะ
คล้ายกันนะเนาะ ก็คือทำทุกปีใช่ไหมลุงป๋อง
ก็แล้วแต่โอกาส
อ๋อแล้วแต่โอกาสว่าก็ปีนี้ก็ตรงกับวันดีงานศาลเจ้าและลูกหลานก็มาด้วยนะก็เลยได้ทำร่วมกัน
อืม
มันจะมีอะไรดีสำหรับตัวเลขอ่าในส่วนของ อ่าการทำบุญให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรดีนะท่านผู้ชมนะ นะ
วันที่ยี่สิบเอ็ด
อาจจะไม่นานนะครับเล็กๆน้อยๆพอเป็นน้ำจิ้มเขาอยากเห็นส่วนมากจะเป็นหน้าลุงป๋อง มากกว่าหน้าแอดไหม ในส่วนของหน้าแอดก็พอใช้ได้นะ นี่ฮะ กับพ่อไปวัดไป หาปูหาปลาเขาใดอยู่ครับนะครับนี่แหละเบิ่งหน้าแอดมาตั้งหาหน้าที่แล้วเบิ่งหน้าลุงป๋อง
เออโยโอโยผมจะรู้สึกเพลียๆจังหน่อยเด้อมัน
พูดถึง ครับพูดถึงตัวเลขทำบุญดีกว่าวันนี้จะไปทำบุญนะครับต้องต้องได้บุญ
สวัสดีจ้าวันนี้ก็ไปทำบุญก็ไม่ได้นับดูเงิน <laughs> ใส่ซองให้หลวงพี่มันรู้เท่าไหร่
เออใส่ซองให้หลวงพี่
ใส่ซองเท่าไหร่ไม่รู้
สองสามพันลงสามโมง
ครับ
โอ้โมงก็ประมาณ
สวัสดีค่ะ
อืม
สามพันกว่าบาท
อ่า ลุงป๋องอยากจะพูดอะไรผ่านท่านผู้ชมหลายๆท่านก็พูดได้นะ <laughs> ในเรื่องการสั่งลอตเตอรี่ก็ดีในเรื่องการสอบถามก็ดี
ก็ช่วงนี้อย่าเพิ่ง
เออ
อย่าเพิ่งทักนะส่งไลน์ก็พยายามส่งน้อยๆผม ผมแทบจะไม่ไหวแล้วส่งแต่รูปภาพมาเยอะ
อืม
ก็พยายามสั้นๆนะจ๊ะทักนิดๆหน่อยๆจ้ะช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเร่งนะจ๊ะเพราะตัวเลขยังไม่ออก
ได้ครับ
คือนะรู้ช่วงนี้ผมจะส่งออนไลน์ก่อนนะ
ช่วงนี้
ส่งเสร็จผมถึงจะมีเวลาคิดถ้าอยากได้ตัวเลขก็พยายาม
ใจเย็นๆกัน
พยายามใจเย็นๆนะจ๊ะ ก็ให้ผมมีเวลาคิดหน่อยเพราะว่า
อืม
สมองผมก็อยู่กับออนไลน์ตอนนี้ก็เลย เรื่องแปลปกก็แปลไปแล้วแต่ว่าถามว่ามีอะไรนำสื่อดีไหมมี
คอมเมนตาไหม
เริ่มเขม่นตาแดงมาแล้วมันมาแล้ว
<chuckles> คอมเมนตาแรงอยู่แล้ว
มันมากับหางคิ้วแล้วเป็นด้านซ้ายเนี่ย
เดี๋ยวต้องถอนต้องถอนต้องถอน
ทำไง
ตากระตุก
เหมือนจะเป็นโรคประหลาดก็เรียกว่าโรคประหลาด
<chuckles> โลกอะไร
แต่ช่วงสามวันนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้พักผ่อนนะ
นี่นี่ก่อนก่อนจะไลฟ์นี่ก็เขม่นหลายครั้งแล้วผมไม่พูดแต่ผมพูดเฉยๆ
อืมตาม
เมื่อคืนก็อาบน้ำเสร็จจะเอาอีกแล้วเอา
อืม
เนี่ยเราพูดอะไรถูกหรือมั้งในสงสัยเหมือนเดิม
พูดไปแล้วบอก
ไม่รู้ก็แปลปกแปลอะไรนี่ มันน่าจะโอเคแล้วมั้งถ้าการันตีทุกครั้งที่
ยกให้ฟังนิดนึงหน่อยผู้อ่านไม่ได้เลย
ก็ก็ทุกครั้งที่เรา เราเราเราแปลปกหรืออะไรเสร็จถ้าผมคอมเมนต์ตามมันก็ฟันธงได้ประมาณห้าสิบแล้วล่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ทีนี้อีก อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราจะไปเจาะยังไงใช่ไหม
อาจารย์แม่
อาจารย์แม่เนี่ยคิดว่าน่าจะโอเคแล้วน่าจะมาแล้วละ
ตัวนี้
นะไม่รู้ว่าตัวไหนนะผมไม่รู้แต่ว่า ตามเซนส์ความรู้สึกว่าเขมรตาข้างซ้ายนี่
ก็หนึ่งในนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
สี่งวดมันก็โอเคนะเหมือนกันนะ
สามสี่สี่สองสวยค่ะกระบะ
อืม
สี่งวดก็
ถูกชน
ตอนแรกเราก็
ทะเบียนกระบะถูกชน
เราแปลรูปเสร็จแล้วก็พยายามสังเกตดูตัวเองว่า
สามสี่สี่สองสวยนะ
เอ๊ะแล้วมันจะมีอะไรบอก sixth sense เราหรือเปล่าผมก็ไม่ได้นี่ละผมก็
มันก็ฟุกอ่ะ
เริ่มมานิดๆนิดๆเอามาเมื่อวานก่อนก็มาแรงแล้ว เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเอาสงสัยถูกอะไรสักอย่างแล้วงวดนี้ถูกอีกผมว่าแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคู่ไหนนะ
อืม
ถ้าเป็นการคาดเดานะครับอยู่ประมาณนี้
มีคน
ก็น่าจะโอเคนะใครใครใครจะร้อนก็จับคู่ไปก่อนเลยนะ จับคู่ไหนก็จับไปเลยผมว่ามันต้องถูกคู่หนึ่งอะ แต่ถ้าเป็นเบิ้ลก็ง่ายจะเบิ้ลก็ง่ายตามตัวเลย ก็มีอยู่กี่ตัวเบิ้ลก็แค่หกตัวเนาะ สองสองแปดแปดสี่สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ่าประจวบ ขอเลขโทรด้วยครับ
สามสามห้าห้านี่ถ้าเบิ้ลอยู่แค่นี้ นี่ก็แนวทางที่พูดก็อาจจะมีแนวทางถึงเกิดนะ ว่าเบิ้ลอาจจะเป็นไปได้งวดนี้สำหรับงวดนี้นะตามตำแหน่งปกติเขาจะเบิ้ล
เบิ้ลเลย
ปกติจะเบิ้ลนะตามผมมองมุมมองกว้างๆนะ
งวดนี้เหรอคะ
คือ คือยังไม่คิดอะไรหรอกแต่มองมุมมองลักษณะตัวเลข มันหลายปีแล้วที่เขาไม่ทำอย่างนี้ก็ เมื่อกี้มันหาบสี่ศูนย์สี่แล้วมาเบิ้ลหน้าหกหกหนึ่งวันนี้ผมว่าอาจจะเบิ้ลก็ได้เบิ้ลปราบเซียน
โอ้อะไรอ่ะ
ชุดสองใบจ้ะ
สองใบสองร้อยครับ
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ก็รู้สึกว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วคือ
สองหนึ่งหนึ่งนะครับ
สองหนึ่งหนึ่งเนาะ
ก็ใกล้ๆวันเกิดแล้วเนาะก็รู้สึกว่า ผ่านมาสามสี่ปี
เขาบอกเบิ้ลพอดีตรงกับป้ายทะเบียนพอดีก็ต้องจัดอ่ะ
อืม
อาจารย์
พอทะเบียนรถเหรอ
นั่นไงเจ็ดสอง
<laughs> นี่
โอ
หนึ่งหนึ่ง
โอ้
้
โห
มีตรงกลางด้วยนะ
พอดีเลยเป๊ะ
<laughs> เป๊ะ <laughs> เออโชคดีค่ะ
เออ ด้วยครับเจ็ดสองหนึ่งห้นึ่ง
โอ เออโชคดี
อาจารย์บอกเบิ้ลพอดีก็ต้องจัด
อ่า <laughs> โอ้
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลจ้าสักหน่อย
ทุกนี้มาดูเลขนี้
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลจ้า
เอาป่ะเนี่ย
ว่าไงเนาะ
เอา
ไป
เอาสองใบไงของตัวเองไง
ฮัลโหล
สามสามสามหนึ่งหนึ่ง
สวย สวยสวยบ้านเลขที่
เงียบ
เลขอะไรบ้าง
ฮัลโหลจ้า
สาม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 อยู่ ต้องสาม โฟเลย
สัมผัส ไม่ได้ยินเสียงเลยจ้า ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า
อ๋อมันใจแห้ง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ยินเสียง
เนี่ยอยากได้ไหมคะ
นะครับก็ อาจจะ
อันนี้สวยไหม
มือไปโทรถามหวยบ่อยหรือเปล่าไปมือไปสัมผัส สัมผัสไลน์
เมื่อกี้มีลูกค้าบอกอาจารย์
คือคือช่วงนี้ผมขอเวลาสัก สองสามวันนี่คือคือจะเพิ่งเร่งเลยจ้ะ เบาๆเรื่องไลน์เรื่องทัก โทรศัพท์อะไรอย่าเพิ่งมาถามว่าตัวไหน
สวัสดีค่ะ <chuckles>
จะเอาหมุนตัวไหนเอาตัวไหนอย่าเพิ่งถามนะครับ เพราะจะได้ให้ผมมีสมาธิหน่อยคือช่วงค่ำมานี่ประมาณสัก ห้าโมงกว่าไปแล้วคือไม่อยากให้โทรไปจ้ะ
อืมบอกเลยค่ะ
ผมจะได้
อ่า
ผมจะได้มีเวลาคิดบ้างนะจ๊ะ
เอาพูดง่ายๆนะแอดบอกว่าเอาอาจารย์แม่ ไปจับกันก่อน
คือ ไปจับกันก่อน
แล้วในส่วนของโทรถามส่วนตัวเนี่ย
ห้ามโทรตอนห้าเย็นห้าโมงเย็น
ทางแอดมินนะกับลุงป๋องก็จะขอในสงวนไว้ตรงนี้ก่อนเนาะไม่ใช่ไม่บอกหรอกแต่ว่าขอพัก
ขอ ช่วงสองสามวันนี้คือพยายามพยายามอย่าเพิ่ง
ขอคิดก่อน
จี้นะครับอย่าเพิ่งจี้ใจเย็นๆใจคืออยากได้กันทุกคนแต่ว่าอยากให้ใจเย็นๆนะจ๊ะ
ใช่ มันก็อยากกันได้ทุกคน เราไม่เราไม่รีบไง
คือเราจะไม่รีบเราพยายามหาเจอเราก็จะนำเสนอเหมือนเดิมวันนี้อาจจะสิบกรอบก็ได้เนาะแบบนี้เนาะใช่สิบกรอบ
ใช่เออนั่นแหละคือบอกทั้งคนมาใหม่คนมาเก่าเนาะ
<laughs> ถ้าคนยังไม่รู้ว่าอะไร
สมาชิกใหม่ก็ยังไม่รู้ ว่าทำไมเอ๊ะบอกเลขทำไมลีลาจังอะไรเงี้ย
แล้วก็มีสิบเจ็ด
นะครับ
อรหันต์ก็มีเก้าอรหันต์ก็
วันนี้
อ่า
มีแล้ว
เราจะไปประเทศจีนหรือเปล่า
ต่อไปเราจะไป ปรมาจารย์ตักมอแล้วมั้ง
แปดเซียนเหรอ
แปดเซียนกายสิทธิ์หรืออยู่ประมาณนั้นไปหลายอย่างนะต่อไป
อ่า
จะ <laughs> มีแบบใหม่ๆเนาะก็
ช่องนี้มีที่เดียวในโลก
อย่าอย่าอย่าเพิ่งไป ซีเรียสเรื่องหวยนะจ๊ะใครไม่ถูกก็เป็นบุญเป็นกรรมละ
ถ้าใครชอบก็เอาอาจารย์แม่ไปจับดูก่อน
เห็นอยู่กับต่อหน้าต่อตาเอ้าพูดให้ฟังนะอยู่อย่างผมมานั่งดู เฟซบุ๊ก ผมอะ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวป๋องผูกดวง อันนี้มันกี่คนแล้วเดี๋ยวผมดูก่อนนะแป๊บเดี๋ยว
พึ่งนะอย่าเพิ่งจะบอกเลยไปอีกนะตอบไม่ทันอีกนะ เงียบๆนะ เรื่องนี้ไม่ขอเบอร์โทรนะจ๊ะ ฝากติดตามช่องความเชื่อนะครับในส่วนของตัวเลขนะฮะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะมีมีมีเรื่องพูดให้ฟังอยู่นิดนึงหนึ่ง
ครับ
ทำไมเป็นกระดวงหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยว ขอเวลาคนแป๊บเดี๋ยวจะอะไร
เป็นกระดวงอะไร
เอานะครับเอาในแบบนี้
อ่า
เพื่อนที่เข้ามาใน เฟซบุ๊ก ผมรับไปประมาณ สองพัน กว่าคน สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่
แต่จะมีอยู่โพสต์หนึ่งที่ผมโพสต์ทั้งบนทั้งล่างเลย ทั้งต้นฉบับทั้ง original อะไรเรียบร้อยเบ็ดเสร็จ บนล่างเรียบร้อย ทั้งกาแดงไม่แดงที่อยู่ในนั้นก็ไม่กี่ตัวดูถ้าดู แต่ยังมีคนเข้ากดติดตามไอ้จุดก็เรียกกดอะไรกด
กด
กดไลค์
ถูกใจ
ถูกใจอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนแสดงว่าในสองร้อยไปก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกอย่างน้อยก็ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะประมาณนี้เพราะว่า อีกสองพันก็แสดงว่าบางคนก็ ว่าทำไมผมไม่บอกผู้เอ๋เราบอกรวมแล้วเนาะ
อืม
คือบอกผ่าน เฟซบุ๊ก ไปแล้ว ก็น่าจะรู้ว่าวันนี้ลุงป๋องโพสอะไรมั่ง จะบอกรวดเดียวนะทั้งสองพันกว่าคนนะ แต่ไลน์นี่กลุ่มก็ประมาณนิดหน่อยเนาะสองสามร้อย
ค่ะ
วี พี ไลน์ วีพี
ยังยังยังไม่ดึงเข้าหมดยังไม่มีเวลาทำ
ใช่
ถ้าจะเข้าก็ต้องแตะที่ข้างล่างลิงก์ของ
แล้วก็กดเปิดเปิดเปิดไปเลยครับจะได้เข้าเลย
จะจากกดเปิดเข้าแต่ ด้านล่างของลิงก์ของ
ของช่องความเชื่อ
ช่องความเชื่อนะจ๊ะแล้วก็กดเข้าไปเลยจ้ะผมแทบจะจะไม่มีเวลารับเพื่อนแล้วตอนนี้มันเยอะมากเลย
นะครับ ในส่วนของกลุ่มก็เยอะ
คือ คือผมก็พยายามส่งซิกให้อยู่ใน Facebook ก็ส่งในไลน์ผมโอ้ผมทำมาวันก่อนหวยออกผมไล่ไลน์มาตื่นเช้ามาเจ็ดร้อยโอ้ยทำไงกูจะส่งนะ ส่งให้หมดทุกคนส่งหลุดมั่งไม่ได้มั่งใครไม่ทันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมผมก็ส่งให้ทุกคนได้ที่หกสี่สี่หกอ่ะ ไม่รู้ได้เข้ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ ส่งอยู่สามวันประมาณเกือบสองพันนะส่งให้สอง
ต่อไปเราจะลงเฉพาะกลุ่ม เนาะ
คือคือให้หมดละให้หมดเหมือนเดิมละไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าก็พยายามอย่าจี้ช่วงนี้ช่วงนี้เบาๆส่งรูปก็อย่าส่งเยอะรูปอ่ะผมจะงง
อืม
จะส่งน้อยๆรูปส่งน้อยๆอยู่ประมาณนี้ผมจะได้สื่อกันง่ายๆนะครับก็อยู่ประมาณนี้
กันเรา
<laughs> อยากขอลายแพงอยู่แล้วอืม ก็
ไออันนี้ผมจะซื้อถ้วยไฮโลมาให้นะลูกป๋อง
<laughs>
เอาถ้วยไฮโลมาให้
ตอนนี้มันมันมันจะถูกหรือเปล่าเรามัน
ไม่สุดท้ายเรามาเดี๋ยวเราจะเปิดไฮโลนั่งกันสองคน
อ๋อ งวดนั้นเราเปิดแพง
เนี่ย
เมื่องวดเมื่อกี้เราแอบลัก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 แง้มดูใช่ไหม
งวด
แงงแงแล้วก็ดูแอบดูนิดหน่อย วันนี้เอายังไงเนาะ
วันนี้ก็เปิดฝาเลย
เปิดฝาเหรอมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า
ใครจะส่งไฮโลมาให้สักชุดหนึ่งก็ได้นะครับ พร้อมลูกด้วย เดี๋ยวผมจะนั่งอยู่แถวเนี้ย
คือคือ คือเรื่องแบบนี้มันก็อยู่กับโชควาสนาแล้วก็บอกมันที่จะบอกไปยังไงเนาะบางคนก็ยังไปติดตามเลขดังอยู่ แต่กับบางคนก็เชื่อว่าเลขดังจะไม่ออกแต่ว่าถ้าเขาขายให้เราก็น่าจะซื้อครึ่งราคาเขา
แล้วงวดนี้เลขดังมายัง
มัน ก็หนึ่งเจ็ดแปดนี่แหละเลขเขา
หนึ่งเจ็ดแปด
เลขว่าเขาแม่นมาห้าหกงวด
ครับ
แต่ส่วนตัวผมไม่ไม่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
คืออาจจะ
ส่วนตัวนะ
ยังไงส่วนสูตรไหนก็ไม่รู้ผมไม่ไม่พูด
แต่งวดนี้คือเลขดังหนึ่งเจ็ดแปดพูดแค่นั้นแหละ
คือถามว่าเลขดังนะ มันดังมายังไงข้อมูลมีไหมผมก็ไม่รู้ด้วย
แล้วตัวเองแล้วลุงป๋องรู้ไหมว่าตัวเองก็จะดัง
ก็ปกติมันก็ดังอยู่แล้ว
<laughs>
ถ้าเสียงว่าขนาดนี้ไม่ดังไม่รู้จะพูดไงจน
แล้วแล้ว อ่าแล้วคนอื่นเขาจะไม่ว่าบอกผมก็ไม่สนเลขลุงเหมือนกันอ่ะเลขดังอ่ะเออ
คือมันมันมันเลขของเรามันก็ถือว่าดังแบบธรรมชาติแบบมันฟุกฟุก
อ๋อดัง ฟุก
ไม่ใช่แบบมาดังยังไงไม่รู้แต่ของเรามันฟุก
เราฟุกสี่งวดแล้วนะ
บังเอิญฟุกสีงวด
สี่งวดติด เปิดไฮโลได้สองงวด
คือแต่ถามว่า ความรู้สึกของ เอฟ ซี ก็เขาบอกว่าเออมันมาตรฐานดีอะ
ใช่
ตำแหน่งมันได้อะไรมันได้ไม่ใช่ออกมาก็หกสี่ไปนี่ให้มาหกสี่เหมือนมันออกสี่หกเนี่ยถ้าตามความเป็นจริงคือไม่ถูกนะ
ใช่
คือให้หกสี่เนี่ยถ้าถ้าเอาแบบวัดแค่สองตัวคือถ้าให้หกสี่ แล้วก็หวยมันออกสี่หกวันนี้แสดงว่าไม่ถูกนะตามความเป็นจริง
แต่หกหนึ่งเต็มๆนะ
มันต้อง มันต้องให้สี่หกอย่างนี้
แต่หกหนึ่งเต็มๆนะ
คือของเรามันทั้งสี่หกหกสี่แล้วหกหนึ่งคือเต็มเต็ม นะครับก็ อันนี้คือมันมาตรฐานคนละอย่างกันกันแล้วแต่มุมมองของ เอฟ ซี เขาท
แลุ้ว
กวันเขาฉลาดด้วยล่ะเขาไม่โง่
แล้วในส่วนของแต่ละมุกของเราหรือว่าแต่ละไอ้คาดเดาของเราไปเนี่ยมันจะไม่ซ้ำเหมือนเดิมอืมไม่เหมือนเดิมสังเกตดี
มันจะไม่ซ้ำไม่เหมือนเดิมครับทางเดิน งวดงวดนี้แค่นี้ งวดต่อไปผมอาจจะไปเจาะที่อื่น มันจะไม่ลงที่เก่า
ๆมีครับ
งวดนี้งวดนี้ลุงป๋องว่าง่ายง่ายกว่าเที่ยวที่แล้วไหม
ฮัลโหลจ้า
มาเอาฉลากกับเจ้าสลายของหมู่บ้าน
เจ็ดสิบจ้า
เจ็ดสิบนอก
ครับผม
เจเจเจ
จ้าจ้าจ้า นะครับก็นี่แหละมันก็คือคือเราไม่รู้หรอกหวยมันจะออกอะไรที่ไปตามสไตล์ของผมอ่ะมันฟุกก็ถือว่าบังเอิญเนาะ
บางทีก็มาบางทีก็มาคิดกับแอดบ้าง
ถามว่า แต่แต่แต่ถามว่าเป็นมานั่งคิดดูเป็นปีมาแล้วตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้ว
อืมทำไม
ตั้งแต่งวดก่อนงวดงวดนี้อ่ะปีที่แล้วเราก็โอเคนะเปอร์เซ็นต์เราแทบจะ หกเจ็ดหกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะข้อมูลโอ้ถือว่าแน่นมากถือว่าแน่นอยู่ ลืมเป็นข้อมูลที่แน่นแล้วก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะจับได้นะครับ
เที่ยวที่แล้วลุงป๋องบอกว่าแปลยากมาก
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
<laughs>
ถ่ายวิดีโออยู่
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
แป๊บนึงค่ะพี่ป๋องเดี๋ยวหนูค่อยมาไป
ค่ะ
อะไร
ส่งพี่ๆไก่ย่างห้วยทับทัน
อ๋อไป
ไหนเนาะมีของฝาก
ไปไปส่ง
นู่น
ไปส่งเพิ่นบอก
อยากเรา
เหนื่อยมาก
อ๋อไปเลยบอกอ๋อ
ก็เดี๋ยวค่อยโทรคุยกันอีกทีนะคะว่ายังไง
อ่ะ
ใครถูกหวยคะอันนี้ถ่ายวิดีโอเหรอคะอ่าโอเคโอเคขอโทษค่ะ
<laughs> น้องสาวน้องสาว
น้องชา
ใช่มันหน้าเหมือนกันเลย
น้องสาวใช่
พอดีมันทำบุญให้แม่ไง
<laughs> เอออ๋อ
แล้วค่อยคุยกันเด้อ
เหมือนไอ้เตย สวัสดีค่ะเหมือนไอ้เตยเลย
ดูผ่านช่องผมก็ได้ถ้าเห็นหน้าลุงป๋อง <laughs> ความเชื่อครับ
<laughs>
YouTube
อะไรนะคะ
YouTube ความเชื่อครับพิมพ์มาความเชื่อ
ปอง
ความเชื่อ
ความเชื่อ belief
เอาความเชื่อโอเคเดี๋ยวจะไปคลิกไลค์
ใช่แล้วก็ใช่ครับ ความเชื่อแล้วก็
ติดตามเนาะได้ได้
ใช่ จะได้ดูตลอดทุกวันทุกวันแหละครับนั่งพูดกันอยู่เนาะ
<laughs> โอเคนะโอเคน้องสาวมาร่วมทำบุญหาแม่ก็
ฝากช่องความเชื่อนะครับ
คือกันเลย
คือ
มันที่บ่คืนดอกของความเชื่อน่ะ
<laughs>
ไอ้อันนี้
วันนี้จะมีตองไหม
จะพูดให้ฟังถึง
ไม่รู้อ่ะค่ะ
ถึงก่อนที่
ลุงป๋องยังไม่ได้เก่งนะคะแต่ก็คุยกันไปก่อน
ที่จะโอเคประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเฮงจะรุ่งตลอดนะ ช่วงสี่ห้าปีผมก็แย่นะ
ลุง ผมว่าลุงป๋องเนี่ยผมถามหน่อยเที่ยวที่แล้วลุงป๋องว่ามันยากมากสำหรับการ ทายปกฉลากเนาะแต่เที่ยวนี้เนี่ยเป็นยังไงมัน
ยิ่งยากยิ่งยาก
ยากกว่าเที่ยวที่แล้วไปอีก
มันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าแรงกดดัน
คือหวยมันจะยากขึ้นไปเรื่อยทุกครั้งอ่ะ
อ๋อ
แต่เราก็ฟุกทุกครั้ง
ไอ้ที่แปลนี่ไม่ใช่ว่าเก่งไม่แม่นนะ
อันนี้คือบังเอิญ
เออ
ไม่
ฟุก
ฟุก
แม่นแต่มันฟุก
ฟุกล้วน
ฟุกล้วนๆ
ฟุกเอา
ๆพูดได้เลยว่าฟุก
เลย
เออ
ไม่ไม่แม่นหรอกแต่มันมันฟุกบังเอิญไปไม่รู้
มากระดวง
มากระดวง
ไปวางปากกาหรืออะไรมันไปเจอไปโดนตำแหน่งมันก็เลยฟุกไป
เขาเขาเอามากระดวงปีนี้ต้องยกให้แต่ว่าปีหน้านี่ยิ่งไม่รู้เลยนะ
มากับดวง
ยังไม่รู้เราคาดการณ์ไม่ออกคือ
ปีนี้ก็ให้ทั้งปี
ปีปีนี้มาแรง
ถามว่าแย่ไหมสามสี่ปีนั้นแย่
ครับ
ปีนั้นก็ แม่ก่อนแล้วโอ้
อ่า
หลานก่อน หลานเป็นลูกพุ่มพวง ประมาณสี่ห้าปี แล้วก็มาแม่คือปีสูญเสียน่ะสามสี่ปีอ่ะ
ดวงชะตาเหมือนกับเขาเลย
แล้วก็มาพ่อเลี้ยงไปเลย
ดวงชะตาเหมือนกัน
ก็ถือว่าแย่มาตลอดก็เพิ่งมาพอหมดเคราะห์หมดโศกหรือเรา
หมดโรคหมดภัย
อะไรอะไรก็เราก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วต่อไปเราก็ต้องหาหาทางทำบุญเนาะต้องทำบุญ
อ่า ปีเกิด โอเคครับ ต้องทำบุญทำบุญ
นี่จะสร้างพระป่า เดี๋ยวเราก็ต้องมีจุดหวังอ่ะจุดหวังอ่ะเออไม่ใช่เราจะไปให้แต่หวย
อืม
อยากจะถูกหวยอย่างเดียวแล้วก็
เดี๋ยว เอฟซี
มีจุด
ช่องความเชื่อกับลุงป๋องนี่เดี๋ยวจะแจกซองผ้าป่าเด้อบอกล่วงหน้าทำบุญ
ไม่แจกซองพระป่าใครจะเป็นเดี๋ยวถ้าก็อยากให้ถูกกันทุกคนจะให้เป็นซองไปจะให้เป็นประธานพระ
อ่า
ใช่
ป่า
อ่าประธานกรรมการรองประธาน
ประธานผ้าป่านะคะ
จะ
ประธานหนึ่งพันใช่ไหม
อ่า
อ่า
รองประธานห้าร้อยกรรมการร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งใช่
อ๋อเพราะลุงป๋องจะทำผ้าป่านะคะ
จดชื่อพิมพ์ ก็ก็ประมาณนี้แหละหลังจากปี
เดี๋ยวเรา มาร่วม
ผ้าป่า
ใหม่อ่ะ
ช่วย
ลอตเตอรี่ด้วยไหม
<laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันรูปแบบกันเพราะว่า
อืม
ก็บางครั้งก็ดีนะเราเราจิตเป็นกุศล
เราจะได้ร่วมกันทำบุญเนาะ
ใช่ครับ
มีจิตเป็นกุศลทีนี้เรา
มันจะได้มีโชคร่วมกัน
เออมันจะได้เหมือนกับดันโชคอ่ะ
มันมันหนุนกันอ่ะเขาเรียกว่าหนุนกันดันกัน
คือใจเราเป็นกุศลเออเป็นใจเป็นกุศลยังไงมันก็ต้องมีโชคอ่ะ
ใช่ครับ ก็หนึ่งทางที่ดีแต่คิดไว้ใช่ไหม
คือ เออแม่ของจริงอ่ะคือ
ของจริง
ปีใหม่
ต้องทำต้องหลัง
ทำปีใหม่ใช่ไหม
ก็ต้องไปหาประมาณสักอุ้ยทำไงจะให้เขาถูกกันเยอะๆจะได้ประธานเยอะ
สาธุด้วยกันครับผม
ๆได้สักประธานสักพันคนเนาะพอเนาะประธานคนละ
งบประทานพันคนเหรอ
เอา
ก็ก็อยากให้ถูกเยอะๆอ่ะ
ไม่มาเกิดเรื่องนี้เนาะเออ
เออ
จริงประธานพันคนมันก็ได้
ได้ประธานเอาประธานพันคนได้ใช่ไหม
ได้
ได้
อ๋อผมนึกว่าประธานแค่คนเดียว
ก็คนละพัน คนละหนึ่งพัน
คนละหนึ่งพันแค่นั้นเอง
ประธานหนึ่งพัน
ประธานร่วมอ่ะประธานร่วม
ประธานร่วม
อ๋อประธาน
ประธาน
อืม
ร่วม
หนึ่งพันรองประธานห้าร้อย
แต่ประธานใหญ่ห้าพันประธาน
อืม
ประธานระดับบิ๊กห้าพันใช่ปะ
งั้นจับรางวัลที่หนึ่งให้ผมผมขอเหมาหมดเลย
คือเหมาอันนั้นมันไม่ยากหรอกถูกรางวัลที่หนึ่งคือผมก็เหมาเหมือนกันล่ะ
เออ
เหมาสักสองวัดเลยสามวัดเลยถ้าถูกรางวัล
เราวาไรตี้นะครับพูดคุยสนุกสนานนะ
คุยคุยเรื่องทำบุญเนี่ยอย่าไปเครียดนะครับ
เรื่องทำบุญอย่าไปเครียดนะครับ
เรานึกถึงที่ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างอะไร ก็ขอบคุณเนาะของฝาก เอฟ ซี ก็เฮงๆมาหลายอย่างเนาะ
จ้ะ
วันเสร็จแล้วก็ได้กับ
ขอบคุณ
มะขาม
มาขาม
สิบหกแพ็ค แม่น
กุนเชียงกี่
วันนี้กุนเชียงอะไรหก
หก
อุ๊ยอร่อยมากกินแล้วนะขอบคุณนะ
อร่อยมาก
อร่อยแล้วจาก
ขอบคุณของคุณ
ใช่
นคร
พี่อะไร
นครปฐมเนี่ยผมก็ลืมชื่อแล้ว
นคร
อืม
นครปฐมนะครับคุณเชียง
จำได้แต่ว่านครปฐม
แอดทอดแล้วเมื่อเช้านี้เดี๋ยวจะลง
อร่อยมากเลย
อร่อย
หุ่นให้ดู
ของฝากแล้วก็มีกล้วย
หวานหอม
กล้วยอบน้ำผึ้งส่งให้อีกแล้วก็โอ้หลายอย่างเลยที่ไม่รู้ทยอยมา
ตาแล้วอ้วนเลยนะช่วงนี้เมื่อกี้ยังได้ไก่ย่างห้วยเจ้าพันเลยอ่ะ
<laughs>
ได้มากี่ไม้เนี่ย
มีหลายอย่างอยู่แต่ตอนนี้
ขอฟังปกลุงป๋องฟังนิดนึง
อืม
โอเคเนาะ
ก็ขอบคุณสำหรับเอฟ
อ๋อ
ซี ที่เลี้ยงกาแฟเนาะ
ครับ
อวยพรวันเกิดส่งขนมส่งของขวัญอะไรเยอะแยะเลยเต็มบ้านแล้วตอนนี้
ว่า
ส่งให้ของขวัญวันเกิดน่าจะเฮง
ว่า ถ้ารับไม่ไหวก็แบ่งมาทางแอดบ้างก็ได้
<laughs> แล้วทำไงเราจะทำอะไรให้เขาได้เนี่ยนั่งคิด
เราก็ทำบุญนะ
แต่ก็คอมเมนตานะ
ปลายุทธแมวบอก
อืม
พูดไปก็คอมเมนตาไป
ก็เดี๋ยวเราร่วมทำบุญกันเนาะ
ลุงป๋องขอ
คือคืออันนั้นเอาวงกลมให้เพิ่นหน่อยๆหนึ่ง
คือมาแยกว่า เซนนี่มันคอมเมนตานี่เขาบอกอะไรผมยังไม่รู้นะ
บอนี่ นี่นี่เพื่อนว่านี่ อันนี้ปลาหนึ่งอันนี้ปลาหนึ่งไม่ได้
แต่บอกว่าถึงว่าคือสิ่งมีโชคดีอะ
แล้วปลายุทธแมวบอก
อ่า
ข้างซ้ายนะ
ครับ ข้างซ้ายข้างซ้าย
มันรู้สึกจะทีทีแล้ว รู้สึกจะแม่นแล้วล่ะแต่ไม่รู้คู่ไหนนะบอกไม่ได้ว่าคู่ไหน
แม่นแล้วคู่ไหน ข้างซ้ายบอก
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายข้างซ้าย
ขวาร้ายซ้ายดี
อ่า ข้างซ้าย ข้างซ้ายมันก็มี
ซ้ายเฮงเฮงซ้ายเฮงเฮง
มันอยู่ซ้ายมือของท่านผู้ชมเราดูเอาแล้วกันนะ
<laughs>
ซ้ายอะไร
คือ กระเห็นตาซ้ายนะ
ก็ ก็
เลขหนึ่งนี่ผมบอกว่ามันเหมือนเลขเจ็ด
ก็เราอันนี้เสร็จแล้วเนาะเราคุยกับลุงป๋องพอสมควรเดี๋ยวยังไงแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องเจ้าทรัพย์นะคะ ฝากช่องของเกด้วยยังไงก็
มันก็นี่แหละพยายามไม่รู้ว่าผมว่าเซนส์ปกติเราคือถ้าเป็นเห็นตาซ้ายก็ฟันธงได้
ให้ เอฟซีทุกท่านมีความสุขนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เก๋จะมาไลฟ์ใหม่นะคะ
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วล่ะ เพียงแต่เราจะจับคู่ไหนเป็นเมนแค่นั้นล่ะ
ยังไงก็ ฝาก ตามด้วยนะคะผ่านยูทูบเท่านั้นสวัสดีค่ะ
ให้ท่านผู้ชมเอาไปคิดพิจารณาดูก่อน
ฝันอะไรฝันอะไรก็ช่างให้ไปจับจับไปใส่กับ